ทราโยคาไวจรทั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องมหานรกขุมใหญ่จัดว่าเป็นขุมพิเศษที่องค์สมเด็จพระบรมโรครชเสดทรงตรัสว่าเป็นนรกที่มีความร้ายแรงมากซึ่งมีนามว่าเวจีมหานรก ความจริงนนรกคุมนี้รู้สึกว่าอย่าคุนโหวพวกเราอยู่มากทันนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทร <c oughs> งเคยตรัสถึงพระเทวทัตซึ่งต้องมาถวบยทุกเวทนาอย่างหาสาหัสอยู่ในเวจีมหานรกจัดว่าเป็นนรกขุมใหญ่ที่มีความร้ายแรงมากที่สุด ร้อนมากที่สุดกระแสเปลวไฟในโลกนี้ไม่มีเป็นไฟที่มีสีละเอียดมาก <c oughs> สำหรับความร้อนแรงของไฟถ้าเราไม่ทราบว่าไฟประเภทไหนมันจะร้อนมากร้อนน้อยก็ลองพิสูจน์ดูสมัยก่อนนี้เขาใช้เรือเครื่องเผาหัว <c oughs> เวลาที่เขาเผา,เผาตอนแรกก็แปลว่ลวไฟมีเปลว แต่พอร้อนใจจัดก็าหาเปลวไม่ได้แต่สำหรับไฟในเวจีมหานรกนี้มันละเอียดมากไปเกินมองไปแล้วค,คล้ายๆว่าจะพบกับแสงสว่างเฉยๆไม่มีสภาพของไฟปรากฏแต่ถ้าว่าถ้าเราจะมองไปดูสัตว์นรกทั้งหมดเราก็ไม่เห็นเนื้อเจนได้กระดูกแดงฉานเหมือนกับว่า เหล็กที่ถูกเผาไฟจนแดงนี่สแสดงถึงการร้อนแรงของสัตว์นรกในในขุมนี้เป็นอันว่าเ,เวจีมหานรกจัดเป็นนรกขุมใหญ่พิเศษและก็มีความร้อนแรงพิเศษท่านกล่าวไว้ในบาลีว่าเป็นอัจจรังสมัยที่แปรนัแต่บาลีอยู่ยังเป็นนักเรียนสมัยนั้น เคยแปลว่าท่านบอกว่านรกอเวจีมหานรกมีความร้อนแดงมากมีโทษทุกข์ทรมานหนักแต่ว่าหาการเคลื่อนไหวไม่ได้ก็เริ่มชักสงสัยว่าทำไมเน้ะในเมื่อมีความทุกข์ทรมานมากมันก็ต้องดิ่นในเมื่อปลายกฎตามพระบาลีต่อมาท่านกล่าวว่าไม่มีทางจะดิน่นเพราะมีหอ,อกตรึงหมด สำหรับหอกนี่มันตรึงอยู่ทั้งหกทิศเพราะว่าในขุมนรกหนึ่งหนึ่งจะเป็นเหมือนห้องเหล็กมีบานปิดทั้งหมด4ด้านแล้วก็มีพื้นข้างล่างเป็นเหล็กมีพื้นข้างบนเป็นเหล็กหอกจะเสียบออกมาจากฝาทั้งสด้านทั้งด้านล่างและด้านบน พุ่งออกมาทางซ้ายทะลุไปติดฝาข้า,างฝาโน้นแล้วก็ดำก็ติดอยู่ข้างฝาข้างซ้ายอย่างนี้เป็นต้นตรึงหมดจงก็ทั่งไม่สามารถจะหวันไหวเคลื่อนไหวกายได้จิ่งได้ทราบชัดว่านารกคุมใหญ่คุมนี้เป็นขุมที่มีความทรมานที่สุดสำหรับท่านที่เจริญพระกรรมฐานและกำลังฝึกมโนโมยิทธิ ตอนนี้ต้องระมัดระวังให้มากท่านเองสามารถจะไปท่องเที่ยวสวรรค์ได้ท่องเที่ยวนรกได้แล้วก็จงอย่าคิดว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้พิเศษเแล้วสามารถจะพ้นกรรมชั่วที่ตัวทำไว้แล้วก็หนีจากนรกไปสูส่สวรรค์บ้างสู่พรทธมรกบ้างถ้าความลืมตัวอย่างนี้ปรากฏแก่กท่านเมื่อไร ขอ,อท่านทั้งหลายได้โปรดทราบว่ากรรมใหญ่สมบัติที่มีความสำคัญในเมืองนรกคือเวจีมหานรกจะมาถึงท่านทั้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่าดูตัวอย่างพระธิวทัเน์มอบวชเข้ามาในสมัยที่องค์สมเด็จประทรงสวัสดิโสภาคยัางสมพรชนอยู่ สมเด็จพระบรมครูก็แนะนำสั่งสอนให้ระเทวทัตเจริญกรรมฐานคำว่ากรรมฐานนี่รวมทั้งสมถะและวิปัสสนาแต่ได้ว่าท่านระพเทวทัตได้ชานโลกีนด้ทรงอภิญญาสมาบัติอภิญญาสมาบัตินี่ความจริงมนมมยิทธิที่ท่านฝึกกันก็เรียกว่าอภิญญา แล้วก็สําหรับพิญญาโมโยจิธินเราเรียกว่า,าพิญญาเล็กว่าไปในสถานที่ต่างๆได้แต่เพียงอาทิตย์สมานกายที่เราเรียกว่ากายในกายแต่สําหรับอภิญญาที่พระเทวทัตส่งนั่นแปลพิญญาใหญ่คือสามารถจะนิรมิตอะไรก็ได้เหาะเหินโดยกายก็ได้จะไปนรกไปสวรรค์ก็ได้ อาศัยที่พระเทวทัตมีจิตเป็นพานมีสันดานหยาบมีบาปอยู่็นอารมณ์เมื่อทำตนอย่างนี้ได้ก็มีความกำเริบคิดว่าตัวเป็นผู้วิเศษอยากจะปกครองสงฆ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงขออนุญาตองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าปกครองสงฆ์แทนโดยอ้างว่าภารกิจของพระพุทธเจ้ามีมาก ยากในลำบากในการปกครองจะขอปกครองสงแทนีนน้ำใจของพระเทวทัตก็มีความกำลังเริบเรืมตัวความจริงพระนี่เขาไม่ได้ถือศักดิ์ศรีอย่างอื่นเป็นสำคัญถือเอาการบรรลุมรรคผลส่วนใหญ่เป็นสำคัญเวลานั้นพระโมคกัลาประสาริบทซึ่งปมนอากาสาวกทั้งคู่ก็ยังอยู่ และยังมีมหาสาวกที่เรียกกันว่าอาติอสีติมหาสาวกอีกแปดสิบก็ยังอยู่ที่มีความสำคัญรองลงมานอกจากนั้นยังมีพระสาวกที่ได้พิญญาสมาบัติวิชชาสามอีกมากซึ่ปอรหันต์นับไม่ได้แต่ท่านนั้นหลายเหล่านั้นไม่เคยมีจิตกำเริบเสบสารที่อยากจะปกครองพระสงฆ์แทนองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จา เพราะอะไรเพราะว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าท่านรู้ดีรู้ชั่วสำหรับพระเทวทัตได้แต่เพียงอภิญญาโลกีก็ทน,นงตนว่าเป็นผู้พิเศษจะขอปกครองพระแทนองค์สมเด็จพระบรมโลกคกิก็ลองคิดดูว่าความเลวของจิตของพระเทวทัตมีเพียงใดพระที่มีความสำคัญกว่ามีมากเจ้าพระที่ มีวิสัยยังไม่พ้นนรกไปปกครองพระอรหันต์มันจะไหวที่ไหนเพราะว่าตามธรรมดาพระที่ยังไม่ได้อะไรยังว่าเทวทัตทนี่ยังถือว่าไม่ได้อะไรเป็นฌานโลกีแล้วก็เป็นอภิญญาโลกียังไม่มีความดีอะไรมากยังไม่สามารถจะทําตัวให้คนนรกได้สําหรับพวกท่านก็เหมือนกันท่านยังมีกําลังใจคือด้านอภิญญาสมาบัติไม่เท่าวัาเทวาท ขอทุกท่านจงจวดอยู่ดูตัวอย่างแบบฉบับพระเทวทัตไว้ถ้ามีความกำเริบเมื่อไหร่จะลงนรกแบบนี้เหมือนกันนี่หมายไม่ได้หมายความว่าท่านจะขอปกครองสองแทนผมหมายถึงว่ารู้ตัวท่านลงตัวว่าเป็นผู้วิเศษอันนี้มีความสำคัญมากจงระมัดระวังนี่ขอคุยกันต่อไป พระเทวทัตจะเริ่แบบนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตเธอก็โกรธหวังจะฆ่าพระพุทธเจ้าเป็นต้นตามพระสูตรยังส่งนางทรงในายขมังท่านนูไปยิงพระพุทธเจ้าบ้างส่งช้างนาลาคิลีให้แทงพระพุทธเจ้าบาง้งกลิ่งหินจะให้ทับพระพุทธเจ้าให้ทรงตายบ้างต่อมาก็ทำสังฆเภศเห็นได้อย่าง เมอ่อคนที่ได้พิญญาสมาบัตินั้นยังไม่ยช่งโิเศษยังตกอยู่ในอำนาจของความโลภคือตัณหายังมีความอยากอยู่ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูจงะระมัดระวังจิตเราฝึกรกรรมฐานได้นิดนิดหน่อยหน่อยที่ผมพูดว่าท่านทั้งหลายฝึกเนี่ยได้นิดนิดหน่อยห่อย มันยังไม่ได้อะไรมากยานึกว่าตัววิเศษแต่คิดว่าตัววิเศษเมื่อไร่ก็ลงนรกแบบปะเทวทัตเมื่อนั้นตอนนี้ไปเราก็มาคุยกันถึงเรื่องอเวจีมหานรกตามพระบาลีท่านว่าแบบนี้ว่าเราสัตว์ธทบดาเกิดขึ้นในนรกขุมนี้ยอมในรับทุกข์โทษทรมานอย่างสาหัสเพราะว่าระวางังท่านท่าน สัพพะสาบ,บาลีนี่ฟังยาก <c oughs> เป็นอันว่าจำไม่ก็แล้วกันว่านรกในเวจีนี่มันหนักเหลือเกินสำนวนพระบาลีนี่ฟังแล้วขัดขัดกล่าวต่อไปว่าเมื่อกล่าวถึงชะตาความชีวิตความเป็นอยู่เ่าสัตว์ในเวจีมหานรกนี้ย่อมมีความเป็นอยู่อย่างทรมานได้รับทุกข์แสนอย่างแสนสาหัสสุดจพันนานีน่ภาษาบาลีนะ เพราะว่าเวจีมหานรกเป็นนรกขุมใหญ่ที่สุดกว้างใหญ่กว่าบรรดานรกทั้งหลายทั้งหมดแลดูน่ากลัวสยดสยองในเห็นเป็นเป็นราวกับว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งโรนโชตินาการด้วยเปลวไฟภายในก็มีเปลวอันร้อนระอ,อุไม่สัตว์นรกอยู่เนืองนิดแท้งกลางวันและกลางคืนไม่มีเวลาเป็นเลย ดั่สัตว์ที่ไปเกิดบัติเกิดในมหานรกเวจีนี้ก็มีประมาณมากกว่าขุมอ,อื่นทั้งหมดแออัดยัดใหญ่กิเบียดเสียกกันเราก็ว่าสวยทุกกระทษในมหานรขุมนี้แตกต่างกันไปหลายอิยาบทหลายท่าหลายทางเช่นเคยถ้าเคยยืนทำบาปอกุศลไว้ก็ต้องทรมานทนทุกในอิทธิบายืน เคยเดินทำบาปไว้ก็ต้องสวยทุกทนทุกเวทนาอยู่ในิริยบถเดินเคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ก็ต้องสวยทุกในท่านนั่งและท่านนอนรวมความเมื่อเคยทำบาปกรรมไว้ในท่าไหนก็สวยทุกเวทนาในท่านั้นนี่ท่านฟังํำนวนบาลีแล้วพอเดียวพขนี้จะอธิบายให้ฟังนี่ผมแปลมาใหม่ๆเขาก็ลำบากใจมิ้ ว่าเรื่องอะไรอย่าต้องไปทําท่าสวยทุกเวทนาแบบนั้นประเดี๋ยวคิรู้แปลบาลีแล้วถ้าคิดตามเฉยๆ่ก็ตีความหมายผิดหมดถ้าพบของจริงเข้าจริงจะทราบแล้วก็กล่าวท่านกล่าวต่อไปว่าต้องสวยทุกข์ทรมานอยู่ในเวจีมหานนกนี้ด้วยกลักษณะเช่นนี้จนกว่า,าถึงอาอยุไข เขาว่าถึงอายุไขาจากนรกนี้ก็หมายถึงเวลาหนึ่งกับท่านที่ลงในรกขุมนี้ต้องสวยผลเวลาหนึ่งกับจริงจะพ้นนี่ก็ท่านว่ายอย่างไงต่อไปถ้าตอนหลังก็ไม่มีอะไรบ้างและท่านผู้เอ่อท่านว่ายอย่างนี้นะและท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายนรกซึ่งเป็นนรกขุมใหญ่มีอยู่ทั้งหมดในกันแป่ขุม ดังกล่าวที่มาแล้วก็บรรดานรกั้งอย่างคุ้มใหญ่ไปคุ้มนี้หายได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ระดับเดียวกันไหมความจริงอยู่ห่างไกลกันมากจะเรียกว่าคุ้มหนึ่งหนึ่งเป็นโลกหนึ่งหนึ่งก็เห็นว่าจะได้ความจริงใหญ่จริงๆ <c oughs> แต่ความเห็นของผมว่านรกคุ้มหนึ่งหนึ่งมันโตกว่าโลกมนุษย์ที่อยู่นี้มากไม่ใช่ถ้าไม่ใช่โลกหนึ่ง ที่ผมพูดนี่ก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มโนมยิทธิเวลาที่ลงไปดูนรกให้สังเกตนรกขุมหนึ่งหนึ่งแล้วก็มองดูมาถึงมนุษย์โลกเราจะเห็นว่ามนุษย์โลกนี่เล็กนิดเดียวไม่เท่ากับขุมหนึ่งของนรกนี่ตั้งกล่าวต่อไปว่าแต่ละขุมนอกจากอเวจีมหานรกนอกจากนารกขุมใหญ่แล้วซึ่งคล้ายกับเป็นเมืองใหญ่ เป็นประธานก็ยังมีขุมเล็กๆที่เป็นบริวารอีกสี่ขุมอีกสี่ทิศทิศเหละอสี่ขุมรวมกันแล้วทั้งหมดเป็นสิหกขุมด้วยกันนรกบริวารน,นี้มีชื่อต่างๆกันสําหรับนรกบริวารจะเก็บไปพูดในวันต่อไปวันนี้เราก็มานั่งคุยกันถึงอเวจีมหานรกในทัศนะของท่านผู้ทรงอภิญญา แต่คำว่าทัศนะของท่านผู้ทรงอภิญญานี่ขอท่านนหลายจงยกเว้นผมเสียไม่ใช่ทัศนะของผมถ้าว่าทานยายถามว่าทัศนะของใครก็ตอบไว้ช่างเถอะจะไม่บอกเป็นนั้นว่าท่านผู้ทรงอภิญญาด้วยกันเหมือนกันย่อมมีความเข้าใจและรู้เช่นเดียวกันท่านกล่าวถึงนรกคุมใหญ่ ตอนที่เราสงสัยกันว่าคนยืนทําบาปก็เสวยทุกขเวทนาในท่ายืนคนนั่งคนนอนคนเดินก็เสวยทุกขเวทนาในท่านั้นเป็นอนุว่าถ้าเราแปลหนังสือแบบนี้แล้วก็ตีความหมายจะพลาดไปคนได้เพราะในจุดหนึ่งเขาว่าบาลีบอกว่าอเวจีมาหานรกไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วทำไมเราจะมาอยู่ในลักษณะยืนเดินนั่งนอนใอ้ยืนไอ้ยืนนั่งนอนนี่ไม่สำคัญสำคัญเดินเดินสวยกรรมอันนี้ไม่มีแน่จะลืมว่าท่านกล่าวอยู่ในท่าตัวอย่างเช่นพระเทวทัตที่ทำกรรมกระองค์สมเด็จพระสงสวัสดิ์ในลักษณะของการยืนคือแสดงท่าความใหญ่โตเพื่อหนึ่งขอปกครองสงฆส์เอง นี่เป็นลักษณะของการยืนแล้วคนหวังความมีอำนาจเป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงกว่าบุาคคลอื่นเหมือนกับคนยืนรายการที่สองพระเทวทัตมีคำสั่งให้นายขมังธน,นูไปยิงพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เป็นทัศนะของการยืนรายการที่สามพระเทวทัตมีคำสั่งให้ปล่อยช่างนาลาคิลีให้แทงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการยืนและรายการที่สี่พระเทวทัตกริ่งผินให้ไปทับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการยืนฉะนั้นการยืนของพระเทวทัตจึงยืนทางแข้งทางขากลางแขนกลางขาทั้งหมดถูกหอกตรึงเข้ามาทั้งหกทิศขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลยไฟเผาก็ามาทั้งหกด้าน เพ่ด้านหน้าด้านหลังข่าสองพุ่งเข้ามาข้างล่างก็พุ่งขึ้นข้างบนก็พุ่งขึ้นพื้นซึ่งเป็นเหล็กแรงฉานก็ร้อนจะดูกแดงเหมือนกับเหล็กที่เขาเผาสุกแล้วอันนี้เป็นลักษณะของพระเทวทัตดังนั้นจิตขามรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าศึกษาคือละเวน้นอาการที่คิดอย่างพระเทวทัตเสียนี่เป็นลักษณะหนึ่ง คือคิดจาเลิกคิดการเลื่อมตัวคิดว่าตัวเป็นผู้วิเศษจงอย่าให้มีในบรรดาจิตของท่านทั้งหลายถ้าไาจิตของท่านทั้งหลายยังทรงใจอยู่ในลักษณะของปฏิวัติท่านก็ต้องไปอยู่กับปฏิวัติอย่างนี้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจิน์สีจะให้บรรดาท่านทั้งหลายฝึกจิตในด้านอนุสติคนดีในกรรมฐานสี่สิบหรือมหาสติปัฏฐานสูตร ตั้งอยู่ในพรมีหารสี่อยู่ในจรณะสิบห้าอิทิบาทสี่อย่างนี้เป็นตน้นจิตของเราก็จะพ้นจากความเป็นสัตว์นรกมาคุยกันต่อไปถึงว่าการของสัตว์นรกที่สวยทุกขเวทนาเราจะทำบาปอะไรกันบ้างคนที่ทำบาปใหญ่ในสมัยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาต้นตกมรกทั้งเป็น ก็คือหนึ่งพระเทวทัตประวัติทราบอยู่แล้วสองจินตามาน,นวีกากลั่นแกล้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ,พ้นได้ค่าจ้างรางวัลจากบรรดาพวกเดรธีทั้งหลายแกล้งโจ์โทษองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าทําให้เธอท้องเวลาที่พระพุทธเจา้ายังเทศอยู่เดรธีเอาไม้ท่อนจัน กลึงด้านหนึ่งแบนด้านหนึ่งนูนคล้ายๆคนท้องทำเชี่ยวสายรัดผูวัวก็ในท้องเธอนุ่งผ้าคุม,มาการเป็นคนมีคันมาร้องเรียกองค์สมเด็จพระพักตรวันว่าพระสมณะโคดมยังนั่งหน้านวนเทศสอนชาวบ้านอยู่เพื่อประโยชน์อะไรเธอทําให้ฉันท้องฉันไสเวลานี้กล้ายยียคลอดแล้วขอเธอจงไปหาฟืนสําหรับอยู่ไฟจัดสถานที่ไว้สําหรับเชิงคลอด มื่อโดนเครืงแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีก็หยุดเทศนิดหนึ่งแล้วกล่าวว่าพระคิน,นิดูกระน้องหญิงสิ่งที่เธอพูดนั้นที่การทำให้เธอท้องเธอกับฉันเท่านั้นสองคนรู้กันคนอื่นไม่มีใครเขารู้ด้วยนี่ถ้าฟ้าปัจจุบันไปพูดแบบนี้แล้วก็สวยบอกไม่ถูกเจ้บ้านจะเห็นด้วย แต่เวลานั้นปรากฏว่าพระอินปแปลงเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเข้าเวกัดสายเชือกขาดก็ไม้ท่อนจันที่เธอคาดไว้กรหลุดลงมาชาวบ,บ้านเห็นความจริงจึงพาคันไล่ทุบไล่ตียอดจิงคือจินดามานนวิกาเธอก้าวขาออกวิ่งแท้งกล่าวว่าธรณีทนไม่ไหวแยกให้นางตกลงไปแนเวจีมหานรก อย่างนี้อย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งนั่นก็คือท่านสุปาพุทธะที่เป็นลุงพระพุทธเจ้าเองเป็นพ่อของพน,นางพิมพาโกรธว่าองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทิ้งลูกสาวไปบวชปล่อยลูกสาวให้เป็นไม่เจ็บดใจวันหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมใจจะสเสด็จไปพินธรรบัตระเจ้าสุป,ปาพุทธะ ยิ่ในชนบรรดาบริวนเป็นนั่งขวางทางเดินกินเหล้าขวางทางพระพุทธเจ้าเสียพระพุทธเจ้าทรงไปบิณฑบาตไม่ได้ก็กลับหลังจากนั้นเพียงเจ็ดวันสุป,ปาพุทธะก็ถูกธรณีสุให้ลงอเวจีมหานรกนี่เรียกว่าตกมารกทั้งเป็นสมัยนั้นมีหกท่านเดียกันสำหรับท่านอบนุบลวรรณาเทรี ก็มีนันทมานพซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันติดพันรักท่านนักรต่สมัยเป็นยังไม่บวชเวลาที่กลับจากบินาบาทบัตก็เข้าไปหาปลุกปล้ำธรรมานาจารย์ในที่สุดเธอก็ต้องถูกธรณีสูกเช่นเดียวกันอีกท่านหนึ่งก็คือนันทยักษ์เห็นภาษาริบุตรสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้านิโรธสมาบัติ เธอเหาะข้ามไม่ได้กลับแล้วก็ลงมาพื้นดินเอากระบ,บองตีศีรษะภาษาราิบทรแต่ว่าเมื่อตีแล้วก็ภาษาริบทรไม่เป็นอันตรายเธอก็ถูกทนีโศกไปเปรนนั้นว่ากรรมใหญ่ที่ไปนอนันตริยกรรมต้องลงอเวจีมหานรกทั้งเป็นนอกจากนั้นก็คนฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระรหันจัดว่าเปนอนันตริยกรรม จัดเป็นกรรมใหญ่แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก็กล่าวว่ากรรมใดที่เป็นอาจินกรรมถึงแม้ว่าจะเป็นกรรมเล็กน้อยคือหมายความอาก,การฆ่าสัตว์สำหรับทำอาหารที่บรรดาชาวบ้านหลายท่านเด็กกันเคยพูดว่าสัตว์นี่เกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์เราฆ่าสัตว์กินแล้วไม่บาปข้อนี้ต้องระมัดระวังให้ดี แต่ถ้าว่าจิตของเรานี้เป็นจินตกรรมตื่นนอนตื่นขึ้นมาเช้าก็อาจจะคิดว่าวันนี้เราจะแกงอะไรตอนกลางวันจะกินแกงอะไรตอนเย็นจะกินแกงกือกับอะไรกับและแกงประเภทนี้ไซเราจะต้องมีสัตว์เป็นอาหารแล้วก็มีมากท่านในการที่บอกว่าถ้าไปเอาสัตว์ตายมาทำอาหารกินกินไม่อร่อย ต้องกินสัตว์เป็นถ้าจิตเป็นปกติอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เสมอๆอ,อารมณ์ทรงตัวเขาเรียกว่ามีฌานสมาบัติเป็นบาปหรือว่าทรงฌานทรงสมาบัติประเภทบาปๆเพื่อตั้งใจไว้โดยเฉพาะอย่างนี้ตายและลงอเวจีมหานรกหากว่าท่านถามว่าถ้าหากว่าชาวบ,บ้านเขาไม่ฆ่าสัตว์พระจะฉันอะไร ก็ต้องตอบว่าพระไม่เคยแนะนําใครว่าจะต้องฉันอะไรพระทาตนเป็นคนเลี้ยงง่ายใครก็ให้อะไรแบบไหนพระก็ฉันแบบนั้นตัวอย่างองค์สมเด็จพระพักควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยนั้นที่ทรงพระชนอยู่รามถวายอาหารแด่องค์สมเด็จพระบรมครูซึ่งเป็นอาหารที่เขาแบ่งกินไปแล้ว แล้วก็มาถวายองค์สมเด็จพระบรทีพแก้วเธอก,ก็กราบทูลว่าเวลานี้อาหารของข้าพระพุทธเจ้าไม่มีรสเลิศเําว่าอาหารที่รสดีๆใหม่ๆไม่ม,มีมีแต่อาหารที่ต้องตักกินเข้าไปแล้วหมายความแบ่งหม้อไปกินตักจากหม้อใส่ถ้วยพระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระมณะดูก่อนพรามณ์แย่ว่าตอาหารที่แบ่งเลยอาหารที่เป็นเดนเราก็ฉันได้ นี่จะเห็นว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่สรงเลือกอาหารถ้าอาหารนั้นไม่ผิดปีไหนอาหารนั้นไม่เป็นโทษก็บร่างกายก็ฉันได้อีกอันหนึ่งคือนางบุญทาสีเจ้าในสั่งว่าวันพรุ่งนี้เจ้าจงไปธุระที่โนนเธอก็คิดว่าอาหารกลางวันจะไม่มียังได้ทำแป้งจีผสมกระรมคือเอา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 แป้งกับรำผสมกัน เอาน้ำใสให้เหนียวปิ้งเป็นเป็นจีห่อชายพกไปไปพบองค์สมเด็จพระจอมไตรเดินมากับพระอนนนท์ในระหว่างทางเธอจะได้แก้ชายพกออกเอาเป็นจีออกมาถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่อเธอถวายแล้วเธอก็คิดว่าองค์สมเด็จพระพูทมีพระพาา่าเจ้าจะฉันแลอจะโยนทิ้งก็ตามใจเพราะเราถวายแล้วก็ได้บุญ องสมเด็จพระพู้ทมีพระพาเจ้าจึงได้สั่งให้พระนนทปู้าศสัตินั่งฉันข้างทางนี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าหรือพระาทั้งหลายไม่เคยเลือกในอาหารเว็นไว้แต่อาหารนั่นเป็นโทษฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทที่คิดว่าการฆ่าสัตว์เพื่อถวายพระจะได้บุญก็จงอย่าทําเลยมีอะไรก็ถวายอย่างนั้นก็แล้วกันอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน คุยกันมาเรื่องสวรรค์นรกหรือเรื่อนรกเรคือว่าอเวจีมหานรกเวลาก็หมดเส็จแล้วขอได้โปรดถ,ถือว่าการเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้เป็นแค่เป็นนิทัศนะเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะเล่ากันอย่างละเอียดฉะนั้นขอท่านที่ได้มาโนมยิธีแล้ว จงไปตรวจดูนรกแต่ละขุมจะได้เห็นนตาตนเองจะได้ไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาส,สัมมาสัมพุทธเจา้าสำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้วขอยุติก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ูผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี